ต่อไปนี้เป็นการแถลงการ โปรดฟังอีกครั้ง นี่คือแถลงการเครือข่ายชาวอีสานซอมเบิ่งบัตรทอง แก้กฎหมายบัตรทองบิดเบือนเจตนารมณ์ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าประชาชน คำสั่งมาตรา 44 หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 37/2559 ระบุให้มีการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายของหน่วยบริการและเครือข่ายหน่วยบริการตามหลักพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2545 และต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขที่ 10/2560 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาร่างพรบเพื่อเปิดทางให้มีการแก้ไขปรับปรุง ทางคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายได้จัดทำอนุกรรมการจัดทำประชาพิจารณ์ 4 ภูมิภาค และจัดกระบวนการรับฟังความเห็นจำนวน 3 ช่องทางโดยได้มีการจัดฟังรับฟังความเห็นไปแล้วถึง 2 ครั้งแต่ถูกคัดค้านจากประชาชนที่เห็นว่าการแก้ไขกระบวนการไม่มีความเป็นธรรมและละเมิดหลักการมีส่วนร่วมทั้งนี้การจัดทำประชาพิจารณ์รับฟังความเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นการจัดทำขึ้นเพื่อสร้างภาพให้สาธารณชนเห็นว่าประชาชนมีส่วนร่วมแต่ในความเป็นจริงนั้นในเนื้อหาการแก้ไขพรบฉบับนี้มีการตั้งธงไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ต้นโดยคนในกระทรวงสาธารณสุขที่มีอคติต่อพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2545 แม้ว่าประชาชนที่รักความเป็นธรรมจะแสดงความคิดเห็นในเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ก็จะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงหรือเนื้อหาของคณะกรรมการร่างไว้ได้โดยเฉพาะกระบวนการออกแบบรับฟัง ไม่ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างเท่าเทียมดังนั้น เครือข่ายซาวอีสานซอมเบิ่งบัตรทองเห็นว่าการแก้ไขพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพ.ศ. 2545 เป็นการบิดเบือนเจตนารมณ์และหลักการของระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของประชาชนจึงมีความเห็นต่อการจัดเวทีประชาพิจารณ์แก้ไขพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2545 ดังนี้ 1. ให้ยุติกระบวนการแก้ไขพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2545 ที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 มาตรา 77 ขาดการมีส่วนร่วมจากประชาชน 2. กระบวนการจัดทำประชาพิจารณ์ภาคประชาชนไม่มีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมและในเนื้อหาการแก้ไขกฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2545 ได้ทำลายเจตนารมณ์และหลักการของระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจนไม่อาจจะรับได้ 3. องค์ประกอบของคณะทำงานแก้ไขกฎหมายที่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขได้ตั้งขึ้นนั้นไม่เหมาะสมและเป็นธรรมต่อประชาชน โดยโน้มเอียง ประโยชน์ให้กับผู้ให้บริการจากกระทรวงสาธารณสุขเนื่องจากสัดส่วนของคณะทำงาน 26 คนมีผู้แทนของภาคประชาชนเพียง 2 คน 4. การแก้ไขกฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2545 ยังขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนการเลือกปฏิบัติกับคนที่มีสัญชาติไทยและเป็นการกีดกันกลุ่มคนที่กำลังรอพิสูจน์สัญชาติในประเทศซึ่งมากกว่า 400,000 คน เครือข่ายยังยืนยันในหลักการที่ว่าประชาชนต้องได้สิทธิรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยสิทธิในการรักษาพยาบาลเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนที่ต้องถือปฏิบัติและรัฐต้องจัดให้มีสวัสดิการในการรักษาพยาบาลให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมโดยไม่ต้องร้องขอ ด้วยจิตคารวะ 17 มิถุนายน 2560 ประกาศณโรงแรมอวานีขอนแก่น เครือข่ายผู้สนับสนุนทั้งหมด 300 เครือข่าย พวกเราพูดด้วยกัน ประชาพิจารณ์ครั้งนี้รับไม่ได้ รับไม่ได้ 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 ขอบคุณสำหรับแถลงการณ์นี้ขอบคุณปรบมือให้กับเครือข่ายคนรักหลักประกันภาคอีสานค่ะ